หอมที่สุดเลยนะคะเพื่อนตอนนี้นะจ๊ะป้ากัญญาอยากให้กลิ่นแบบเข้าไปในวิดีโอมากเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนโอ้โหสงสัยจะกินข้าวหมดหม้อเลยงานนี้นะคะก็มีปลาอินทรี นะจ๊ะปลาอินทรีเอาไปล้างน้ำนะจ๊ะเอาเกลือล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะจ๊ะให้ปลาอินทรีเนื้อมันแห้งก่อนนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำออกได้นะคะแต่ว่านี้ป้ากัญญาก็ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำปลากันเลยจ้า ป้ากัญญาจะใช้น้ำปลาแค่นี้พอนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ เอาน้ำปลานะทาที่ปลาอินทรีให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะเพื่อนๆกลับด้านขึ้นมาแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งนะคะ พักไว้สักประมาณ10นาทีหรือ15นาทีก็ได้นะคะให้น้ำปลามันซึมเข้าในเนื้อปลานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันจ้า พอน้ำมันในกระทะร้อนจนได้ที่นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ปลาลงไปทอดเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ เป็นกระเทียมที่ทุบพอบุบๆแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปลาอินทรีค่อนข้างจะกลิ่นแรงนะคะแล้วก็ อยากจะฆ่าน้ำมันนะคะไม่อยากให้ มีกลิ่นคาวติดนะคะ ค่อยๆแซะขึ้นมานะคะเพื่อน กระเทียมถ้าเหลืองแล้วก็เอาขึ้นมาก่อนเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เอาขึ้นมาก่อนนะคะเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ ข้างล่างเริ่มเหลืองนะคะก็กลับขึ้นมาแล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเริ่มสุกก่อนนะคะถึงจะกลับได้ไม่งั้นมันจะติดก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดู รอไปนะคะให้เขาเริ่มสุกก่อนนะคะ แซะยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆแสดงว่ามันยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วนะคะเขาจะร่อนขึ้นมาเลยนะคะ ปลาอินทรีชิ้นหนาด้วยนะคะวันนี้ มันก็เลยจะสุกช้านิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแซะขึ้นแล้วนะคะ เย้ แต่ป้ากัญญาจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ เช็คอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าสีเขาได้แล้วก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะเพื่อน ป้ากัญญาทอดวันนี้น้ำมันกระเด็นนะคะ เพื่อนๆก็ระวังก็แล้วกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำปลาเนาะ แล้วเนื้อปลาบางทีเราซับไม่แห้งนะคะเพื่อนมันจะทำให้น้ำมันกระเด็นได้นะคะ เวลาเราทอดเราก็ต้องซับเนื้อปลาให้แห้งนะคะ โอเค เดี๋ยวป้ากัญญาจะเอาขึ้นมาพักไว้ในตะแกรงก่อนนะคะ กระเทียมนะคะที่เราเจียวตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเพื่อน เรียบร้อยแล้วจ้า ปลาอินทรีย์ทอดน้ำปลานะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะจ๊ะป้ากัญญาก็ขอลาเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า